ตื้นตันใจคนนับล้านแห่ชมนางสาวสุชาตาช่วงศรี Miss World 2025 คนปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็นคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ ในการครองมงกุฎมงฟ้านะครับ วันนี้เราได้รับการต้อนรับการอบอุ่นจาก Miss World 2025 กลับบ้านที่ประเทศไทย ผู้คนแห่ต้อนรับนับแสนที่สนามบิน เพื่อนๆ วันนี้ใครได้ไปต้อนรับ Miss World ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ส่งเสียงกันหน่อยนับคนนับแสนต้อนรับ สุชาตาช่วงศรีเป็นผู้ครองมงกุฎ อยากจะปลื้มใจแทนคนไทย เพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยว่าใครได้ไปต้อนรับบ้างวันนี้ แอดรู้สึกว่าแอดมีความภาคภูมิใจกับประเทศไทย ที่เห็น Miss World คนแรกของประเทศไทย แอดรู้สึกเป็นเกียรติ รู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูก วันนี้นางสาวสุชาตาช่วงศรีได้เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ มาจนถึงท้องฟ้าจำลอง แห่จากท้องฟ้าจำลอง เต็มถนนสุขุมวิทเต็มไปด้วยผู้คนนับล้านคน แห่ชมความงามของ Miss World 2025 อยากจะบอกว่าแอดปลื้มใจมากๆ และดีใจสุดๆ ไม่เคยเห็น Miss World ที่สวยขนาดนี้ ทั้งสวยทั้งกายและใจถึงจิตวิญญาณของเธอ เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในการดำเนินชีวิตต่อไป และเธอยังมีโครงการอีกมากมายที่จะทำเพื่อโลกใบนี้ เป็นช่างเวลาที่สวยงามจริง ๆ ของประเทศไทย เวลานี้เราได้เห็น Miss World เต็มสองตาของเรา อยากจะบอกถึงความภาคภูมิใจของคนไทย ว่าคนไทยนั้นรู้สึกภูมิใจกับ Miss World 2025 ในปีนี้เราได้เห็น Miss World 2025 เต็มสองตาของเรา ตั้งแต่เกิดมาเราก็ได้เห็น Miss World 2025 ด้วยลูกตาของเรา วันนี้แอดรู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับ Miss World โดยเฉพาะเป็นคนไทยคนแรกคนเดียวที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งจะจดจำไปสู่ลูกสู่หลาน ตลอดชาติพันธุ์ชาติไทยของเราไปชั่วนิจนิรันดร์ว่าเรามี Miss World คนแรกของประเทศไทย คือนางสาวสุชาตาช่วงศรีนะครับ อยากจะบอกว่าวันนี้ใครไปให้กำลังใจน้องๆที่อยู่สนามบิน เสียงปรบมือก้องดังกังวานกลางสนามบิน เหมือนกับว่าเราเป็นผู้ปิดสนามบิน เพื่อเปิดทางให้กับ Miss World 2025 เดินทางเข้าสู่ประเทศไทย วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มจิตใจในหัวจิตหัวใจของเรา เราได้เห็นผู้คนนับล้านคน ชื่นชมความงามของ Miss World Thailand เป็นผู้หญิงที่สวยของโลกณปัจจุบันนี้ และชาวต่างชาติก็ชื่นชมผู้หญิงคนไทยว่าเป็นผู้หญิงที่สวย และงามจากภายในจิตใจสู่ภายนอก เป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติ ที่จะเป็นตัวแทนของผู้หญิงมากมาย ในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ และเป็นแบบอย่างของผู้หญิงไทยในอนาคตต่อไป เราเห็นผู้หญิงไทยในยุคนี้ยุคปัจจุบัน เป็นผู้หญิงที่สวยสง่างามท่วงท่าของเธอเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะ Miss World 2025 นี้ แอดอยากจะบอกกล่าวในความรัก ตัวแทนแฟนนางงามทั่วโลกและทั่วประเทศไทยของเรา จงชื่นชมและภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย จงเป็นแบบอย่างที่ดี และเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติที่เป็นมิตรต่อโลก และเป็นผู้รักโลก และเป็นผู้หญิงของโลกนี้ ขอบคุณมากเลยครับ